ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอเวียสมาแล้วลิเวอร์พูลปิดดีลหนึ่งร้อยสิบหกล้านปอนด์ตรวจร่างกายศุกร์นี้เซ็นยาวถึงปี สองพันสามสิบ ดีลสะเทือนยุโรปใกล้ถึงบทสรุปฟลอเรียนเวียสเตรียมเข้าตรวจร่างกายกับลิเวอร์พูลวันศุกร์นี้หลังตกลงทุกอย่างเรียบร้อยตั้งแต่วันอังคารที่ผ่านมาโดยจะเซ็นสัญญาระยะยาว ห้า ปีเต็มในถิ่นแอนฟิลด์ฟาบิโซ โรมาโน บิล สกายเยอรมนีและเดวิดออสตินพร้อมใจรายงานตรงกันว่าฟลอเรียนเวียสมิดฟิลด์ตัวสร้างเกมวัย ยี่สิบเอ็ด ปีของไบเออร์เลเวอร์เซนกำลังจะกลายเป็นแข้งใหม่ของลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการในอีกไม่กี่วันข้างหน้า แหล่งข่าวระบุว่าดีลดังกล่าวเสร็จสิ้นทุกอย่างตั้งแต่วันอังคารที่ สิบ มิถุนายนที่ผ่านมาเหลือเพียงขั้นตอนการตรวจร่างกายซึ่งคาดว่าจะเริ่มในวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า มิถุนายนและแล้วเสร็จภายในวันศุกร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายนนี้ โดยเวียสเจ้าของค่าตัวมหาศาล หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์จะเซ็นสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์ยาวถึงปี สองพันสามสิบ เวียสฝากผลงานสุดยิ่งใหญ่กับเลเวอร์เซนเมื่อซีซั่น สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ภายใต้การคุมทีมของชาบี้อลอนโซด้วยผลงานแชมป์บุนเดสลีกาไร้พ่ายพร้อมทำไป สิบแปด ประตูกับ ยี่สิบ แอสซิสต์รวมทุกรายการคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมบุนเดสลีกาขณะที่ฤดูกาลล่าสุดแม้ไม่มีโทฟี่ติดมือก็ยังรักษารางวัลส่วนตัวชิ้นเดิมได้ สอง ปีซ้อนโดยการย้ายสู่พรีเมียร์ลีกครั้งนี้ยังนับเป็นการประเดิมตลาดยุคใหม่ของหงส์แดงยุคอาร์เนอร์ สล็อตที่เตรียมวางสตาร์ทีมชาติเยอรมนีเป็นหัวใจในแผนเกมรุกยุคใหม่ พอกอสนักข่าวเทียร์หนึ่งของลิเวอร์พูลเอ็กโคยืนยันฟลอเรนเวียสจะเข้ารับการตรวจร่างกายกับสโมสรลิเวอร์พูลภายในสัปดาห์นี้อย่างแน่นอนการตรวจร่างกายของเวียสมีกำหนดการที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้หลังจากที่ผู้เล่นทีมชาติเยอรมันวัย ยี่สิบสอง ปีจะกลับมาพักร้อนในช่วงซัมเมอร์นี้และข้อตกลงส่วนตัวจะไม่ใช่ปัญหาเพราะเนื่องจากมีการตกลงเงื่อนไขส่วนตัวเสร็จไปนานแล้วยังไม่ชัดเจนว่าการตรวจร่างกายของเวียสจะจัดขึ้นที่ไหนหรือวันไปแต่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้อย่างแน่นอน เบนจาคอบจากกิฟมีสปอร์ตรายงานว่าฟลอเรนเวียสจะเดินทางมาถึงลิเวอร์พูลในวันพฤหัสบดีพร้อมกับเอกสารประกอบต่างๆรวมถึงการตรวจร่างกายซึ่งกำหนดไว้ในวันศุกร์นี้เวียสจะเข้ากับโครงสร้างเงินเดือนปัจจุบันของลิเวอร์พูลซึ่งรับอยู่ราวๆ สิบสอง ล้านยูโรต่อปีตัวเลขอาจเพิ่มขึ้นเป็น สิบห้า ล้านยูโรหากบรรลุเป้าหมายด้านผลงานส่วนบุคคลและทีมประสบความสำเร็จโดยเขาเป็นส่วนสำคัญด้วยเช่นกันทั้งนี้เวียสจะเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลห้าปีจนถึงปี สองพันสามสิบ ซี อี โอ ดอร์ทมุนด์เสียดายเวียสย้ายลิเวอร์พูลบอกย้ายไปบาเยิร์นยังดีกว่า ฮันโยอาคิมวัตเก้ ซี อี โอ ของบริเซียดอร์ทมุนด์แสดงความเสียดายที่เฟเรนเวียสเพลย์เมเกอร์ดาวรุ่งของไบเออร์เลเวอร์เซนกำลังจะย้ายออกจากบุนเดสลีกาโดยเผยว่าหากเวียสย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกเขาจะยังพอรับได้มากกว่า มันน่าเสียดายจริงๆที่นักเตะอย่างฟลอเรนเวียสกำลังจะย้ายออกจากบุนเดสลีกาผมจะไม่รู้สึกมีปัญหาเลยถ้าเขาย้ายไปไบเยิร์นมิวนิกเพราะอย่างน้อยเขาก็ยังอยู่ในลีกเดียวกันวัตเก้กล่าว มาร์ค ดักลาสจาก ดี ไอ Paper Sport เปิดเผยว่าลิเวอร์พูลใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงกับบอร์นมัธในการคว้าตัวมิลอสเคอร์เคสแล้วและคาดว่าน่าจะเสร็จสิ้นในสัปดาห์นี้แต่ยังคงมีประเด็นที่จะต้องเจรจากันอยู่ในเรื่องของราคาค่าตัวของนักเตะที่จะอยู่ที่ราวๆ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ล้านปอนด์และการเจรจากำลังมุ่งเน้นไปที่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆสำหรับโครงสร้างการชำระค่าตัวของผู้เล่นรายนี้แน่นอนว่ามีความคืบหน้าไปมากแล้วและอยู่ในทิศทางที่ดีอีกด้วยและดูเหมือนว่าริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการกีฬาของลิเวอร์พูลกำลังใช้ความสัมพันธ์อันดีที่เขามีกับทางบอร์นมัธเพื่อขอเจรจาค่าตัวที่ถูกลงกว่านี้อย่างไรก็ตามมีการรายงานจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือระบุว่าเคอร์เคสได้ทำการปฏิเสธข้อเสนอจากสามสโมสรที่คาดว่าจะเป็นเรอัลมาดริดแมนซิตี้และสโมสรที่ไม่ทราบชื่ออีกหนึ่งสโมสรเพื่อที่จะย้ายไปร่วมทีมกับทางลิเวอร์พูลเท่านั้นนักเตะปิดประตูใส่ทุกสโมสรและปฏิเสธที่จะเจรจาอะไรทั้งนั้นและเขาต้องการเพียงแค่ลิเวอร์พูลเท่านั้นจริงๆ แอล เอฟ ซี ติงรายงานว่าพ่อของมิลอสเคอร์เคสยืนยันลูกชายของเขาต้องการย้ายไปที่ลิเวอร์พูลเท่านั้นและทุกอย่างระหว่างพวกเขากับสโมสรแชมเปี้ยนลีกก็ตกลงกันได้หมดแล้วสำหรับเราเรามีแค่ลิเวอร์พูลเท่านั้นและเราจะไม่ย้ายไปไหนอีกและเราจะไม่คุยกับสโมสรอื่นด้วยนั่นคือเรื่องจริงทุกอย่างเสร็จสิ้นไปแล้วระหว่างเรากับสโมสรเงื่อนไขส่วนตัวเราแค่ต้องจัดการรายละเอียดบางอย่างแต่โดยพื้นฐานแล้วถือว่าเป็นข้อตกลงที่เสร็จสิ้นแล้วในเวลานี้ริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการกีฬาลิเวอร์พูลเป็นคนพาพวกเรามาที่บอร์นมัธถ้าเขาบอกว่าเราควรไปอินเดียเราก็จะไปอินเดียตอนนี้ทุกอย่างกำลังตกลงกันได้เหลือเพียงแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆเท่านั้นระหว่างสโมสรริชาร์ดฮิลเป็นคนพาเคอร์เคสไปที่บอร์นมัธเขาเป็นคนพูดจริงทำจริงและเขาคือคนที่รักษาสัญญาของเขาเสมอส่วนเคอร์เคสเองก็ยืนยันว่าตัวเขากำลังจะย้ายไปที่ลิเวอร์พูลแล้วจริงๆถ้าผมออกจากบอร์นมัธสโมสรเดียวที่ผมจะไปก็คือลิเวอร์พูลเราต้องการแค่ลิเวอร์พูลเท่านั้นโดมินิกโซโบสไลและผมเป็นเพื่อนซี้กันและผมบอกได้เลยว่าเขามีอิทธิพลต่อข้อตกลงของผมกับลิเวอร์พูลมากจริงๆผู้สัมภาษณ์คู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดที่คุณเคยเผชิญมาเคอร์เคสแน่นอนว่าคนคนนั้นคือโมฮัมเหม็ดซาลาห์อย่างไม่ต้องสงสัย ผู้สัมภาษณ์ สนามกีฬาที่ดีที่สุดที่คุณเคยไปเล่นหรือไปเยือน เคอร์เคส แน่นอนว่าต้องเป็นที่แอนฟิลด์ แต่นิวคาสเซิลก็ยอดเยี่ยมเช่นกัน แต่แอนฟิลด์มันพิเศษจริงๆ คุณสามารถสัมผัสได้ถึงบรรยากาศของแอนฟิลด์ได้ตั้งแต่อยู่ในอุโมงค์แล้ว และมันน่าอัศจรรย์มากจริงๆ ผู้สัมภาษณ์ ขอให้คุณโชคดีที่ลิเวอร์พูล เคอร์เคส ขอบคุณครับ นิโคลาชีราจากทรานเฟอร์มาร์เก็ตรายงานว่าดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลได้ทำการวางแผนที่จะเซ็นสัญญากองหน้าคนใหม่เพื่อมาแทนที่ดาร์วินนูนเญซซึ่งจะออกจากทีมไปในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ และความเป็นไปได้ก็คือลิเวอร์พูลได้ระบุตัวกองหน้าคนต่อไปแล้ว และบอกให้กองหน้ารายนั้นที่เป็นเป้าหมายของพวกเขาให้ใจเย็นๆไว้ก่อน ในขณะที่พวกเขากำลังจัดการเรื่องอื่นๆหรือดีลอื่นๆอยู่ในเวลานี้และต้องจัดการปล่อยนูนเญซออกจากทีมไปด้วย จากนั้นจึงเคลื่อนไหวก่อนที่ทีมหงส์แดงจะลงมือทำอีกครั้ง มันน่าจะเป็นสิ่งที่พวกเขาวางแผนเอาไว้หมดแล้ว ฟาบริโซ โรมาโนนักข่าวคนดังเปิดเผยว่านาโปลีมีความจริงจังในการเดินหน้าดิวดาวินนูนเญซกองหน้ากาชาปองของลิเวอร์พูลในตอนนี้ หนูนตกเป็นข่าวว่าตัดสินใจอำลาแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยตอนแรกเขาตกเป็นข่าวกับสโมสรจากซาอุดิอาระเบีย อย่างไรก็ดีดูเหมือนว่าตอนนี้แชมป์เซเรียอาให้ความสนใจเขาอย่างจริงจัง และพร้อมเดินหน้าพูดคุยกับหงส์แดง โรมาโนเผยในช่อง YouTube ของตัวเองว่านาโปลีขยับจากการโทรศัพท์มาเป็นการติดต่ออย่างจริงจังตรงไปตรงมา และชัดเจนสำหรับดาวินนูนเญซ พวกเขากำลังทำงานในปฏิบัติการนี้ นาโปลีไม่ใช่สโมสรเดียวในการแข่งขัน ยังมีการแข่งขันอื่นรวมถึงจากซาอุดิอาระเบีย ง่ายๆก็คือมันไม่ใช่ดีลที่ง่ายหรอกนะ แต่นาโปลีกำลังทำงานในเรื่องนี้ สื่อเลี่ยนเผยหงขอ หกสิบ ล้านยูโรยอมขายหนุน คอริเล่เดโลสปอร์ตสื่อแดนมักโกโรนีเผยลิเวอร์พูลตั้งราคาดาวินนูนเญซหอกจอมพลังไว้ที่ หกสิบ ล้านยูโร ท่ามกลางความสนใจของ เอซีมิลานและนาโปลี นูนเญซเหลือสัญญากับหงแดงถึง สองพันยี่สิบแปด แต่ฟาบิโซโรมาโนนักข่าวคนดังรายงานตั้งแต่เดือนก่อนว่าเตรียมย้ายออกซัมเมอร์นี้นาโปลีแชมป์เซเรียอาปรากฏชื่อแสดงความสนใจเข้าติดต่อโดยตรงกับนูนเญซแม้จะมีกองหน้าตัวหลักอย่างโรเมลูลูกากูอยู่แล้วปีศาจแดงดำอีกหนึ่งทีมอิตาลีไม่ได้ไปฟุตบอลยุโรปก็ต้องการตัวนูนเญซเพื่อแย่งตำแหน่งกับซานติโก กิเมเนสรายงานวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเผยรายละเอียดเพิ่มเติมลิเวอร์พูลปักป้ายราคานูนเญซอยู่ที่ หกสิบ ล้านยูโรแข้งอุรุกวัยวัย ยี่สิบห้า ปีย้ายเข้ามาจากเบนฟิก้าเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยค่าตัวเบื้องต้น เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรบวก add-on ยี่สิบห้า ล้านยูโร ตลอดช่วง สาม ฤดูกาลในถิ่นแอนฟิลด์นูนเญซทำ สี่สิบ ประตู ยี่สิบหก แอสซิสต์จาก หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นัดทุกถ้วย ร่วมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นล่าสุด ดิอาริโอสปอร์ตสื่อสเปนยังคงรายงานอย่างต่อเนื่องถึงความสนใจที่บาร์เซโลนานั้นมีต่อลุยดิอาซปีกตัวเก่งของทีมลิเวอร์พูลในเวลานี้ตามรายงานระบุว่าลิเวอร์พูลต้องการเงินจำนวน หกสิบแปด ล้านปอนด์สำหรับการปล่อยตัวปีกทีมชาติโคลอมเบียวัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้ออกจากทีมของพวกเขาแต่ดูเหมือนว่าบาร์เซโลนาก็ชี้แจงชัดเจนว่าจะไม่จ่ายเงินเกิน ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์สำหรับนักเตะรายนี้อย่างแน่นอนหากลิเวอร์พูลไม่ต้องการลดความต้องการพวกเขาเองก็มีตัวเลือกอื่นเช่นนิโก้วิลเลียมส์ที่จะมีค่าใช้จ่ายประมาณนั้นเช่นกันรายงานจากสปอร์ตอ้างว่าบาร์เซโลนาอาจจะต้องใช้ความพยายามในการย้ายทีมของดิอาซเพื่อเข้ากดดันใส่ลิเวอร์พูลเพื่ออำนวยความสะดวกในการย้ายไปสโมสรในสเปนตามฝันของเขา พอจอยจากเดอะไทม์รายงานว่าแอตเลติโกมาดริดได้วางลูก้าดีนแบ็กซ้ายของแอสตันวิลล่าไว้ในรายชื่อตัวเลือกสำรองหากพวกเขาไม่สามารถทำการคว้าตัวแอนดรูโรเบิร์ตสันแบ็กซ้ายจากลิเวอร์พูลที่เป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งได้สำเร็จ แอนดรูโรเบิร์ตสันแบ็กซ้ายหงแดงถูกทีมจากฝั่งลาลีการะบุให้เป็นเป้าหมายในการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยอนาคตของกัปตันทีมชาติสกอตแลนด์วัย สามสิบเอ็ด ปีรายนี้ยังคงคลุมเครือจากการมาถึงของมิลอสเคอร์เคสที่แอนฟิลด์ ลิเวอร์พูลต้องการคว้าตัวเคอร์เคสมาร่วมทีมเพราะมีความปรารถนาที่จะวางแผนชีวิตหลังจากโรเบิร์ตสันย้ายออกจากทีมไปในอนาคตข้างหน้านี้แม้ว่ายังไม่ชัดเจนว่าจะเป็นตอนไหนก็ตาม มีรายงานว่าแอตมาดริดนั้นหวังจะจ่ายเงินเพียง ห้า ล้านยูโรเพื่อซื้อโรเบิร์ตสันไปร่วมทีมตราหมีมองว่าพวกเขาไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินในราคาแพงเนื่องจากผู้เล่นกำลังอยู่ในสัญญาหนึ่งปีสุดท้ายของต้นสังกัด เลวิส สตีลจากเมลสปอร์ตเปิดเผยว่าเขาไม่สามารถตัดความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลจะพยายามคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อีซักกองหน้าจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แน่นอนว่าความตั้งใจจริงของนิวคาสเซิลก็คือพวกเขาไม่ต้องการขายอีซักออกจากทีมไปและหากต้องขายเขาออกไปจริงๆจะไม่ใช่ในราคาที่ถูกอย่างแน่นอนในหน้าร้อนนี้และตัวเลขค่าตัวของกองหน้าทีมชาติสวีเดนวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้คาดว่าน่าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านปอนด์และลิเวอร์พูลจะยอมจ่ายเงินจำนวนนั้นจริงหรือไม่หากเซ็นสัญญากับฟลอเรนเวียสในราคาที่แพงมหาศาลไปแล้วมันยากที่จะคาดเดาแต่เราไม่สามารถตัดความเป็นไปได้ทิ้งไปได้เลยเพราะซัมเมอร์นี้เป็นตลาดซื้อขายที่ลิเวอร์พูลวางแผนมาอย่างยาวนานแล้วเพื่อทำการปรับปรุงทีมของพวกเขาหากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ